ก็เป็นอะไรที่บ้านเรารอมาหลายปีมากนะเพราะว่าคือตั้งแต่มีเรื่องมาตั้งแต่ตอนแรกที่หลายลที่คนทราบข่าวเรื่องปัญหาในครอบครัวอะไรเงี้ยตั้งแต่คุณพ่อออกมาเพาตอนแรกเมื่อห้าหปีที่แล้วว่าถูกปลอมลายเซ็นมันก็ไม่มีความชัดเจนหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าอสรุปมันยังไงอะไรเงี้ยก็มีข่าวลือมากมายว่าคุณพ่อเป็นอัลไซเมอร์เซ็นเองจำไม่ได้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายวันนี้ก็คือเรา ครอบครัวเราก็ได้รับความเป็นธรรมแล้วแล้วมันก็ชัดเจนแล้วว่าสิ่งที่คุณพ่อพูดมาตลอดเมื่อห้าหกปีที่แล้วมันเป็นความจริงหมดว่าเรื่องคุณพ่อโดนปลอมลายเซ็นทั้งหมดในเรื่องของการโอนหุ้นวิกในฐานะที่คุณบอเองอยู่กับคุณพ่อตลอดวินาทีที่คุณพ่อ พ่อก็สบายใจเพราะว่าคือคืออันนึงก็คงเป็นอันนึงที่กินใจพ่อมาตลอดว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นก็ไม่มีใครอยากเกิดขึ้นและอย่างนึงก็คือเหมือนว่าแบบทำไมไม่มีใครเชื่อพ่อว่าพ่อบอกว่าพ่อไม่ได้เซ็นจริงๆครับในวันนี้ก็เรียกว่าทุกอย่างพิสูจน์ชัดเจนใช่ครับใช่ครับเราในฐานะลูกที่ผ่านมาดูแลคุณพ่อยังไงบ้างเจ็ดปีที่ผ่านมาปัญหาในครอบครัวก็จริงๆเป็นปัญหาที่ หนักที่สุดในชีวิตก็แล้วกันเพราะว่าไม่ใช่ฉมุกตัวผมเองแต่กับคุณพ่อเองด้วยเพราะว่าคุณพ่อก็ทั้งสภาพจิตใจทั้งอะไรทั้งน้ำนองน้ำหนักก็ลดไปแต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาปกติขึ้นก็โชคดีที่มีลูกผมมาเป็นยาใจนะคะก็คือว่าเราก็ในฐานะลูกเราก็ทําหน้าที่ลูกให้ดีที่สุดแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งที่คุณแม่ต้องการที่สุดก็คือจุดสําคัญก็คือว่าสุดท้ายเรื่องคดีความก็เรื่องคดีความดําเนินกันไปแต่ว่าเราไม่ได้จะมาทําคดีความด้วยความโกรธแค้นอะไรแต่สุดท้าย ว่าหนักมากใช่เพราะมันเป็นมันไม่ใช่เป็นเรื่องธุรกิจอะไรแต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกลวนเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าก่อนหน้านี้ก่อนจะมีปัญหาก็เราก็เป็นครอบครัวที่สนิทกันมากแล้วไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยกันเลยอะไรเงี้ยครับก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้แล้วจะมาถึงจุดนี้จริงๆรงครับพเบนนพราะลูกทุกคนคือเรียกว่ารักและเทิดทูนแม่มากแม่พูดอะไรคำเดียวทุกคนจะหยุดหมดใช่ครับแต่แม่เป็นคนเด็ดขาดแล้วก็ แม่จะเลี้ยงลูกด้วยความเข้าใจด้วยเหตุผลเราจะไม่เคยตั้งแต่เล็กเราไม่เคยโดนตีอะไรเงี้ยทุกอย่างจะคือพูดด้วยเหตุผลอธิบายหมดและคือทุกคนเชื่อฟังแม่จริงๆครับแต่เมือหลังจากนี้มันก็ยังไม่ได้จบไปสักทีใช่ใช่ม,ใชมันก็เหมือนค่อยๆเคลียร์ไปทีละปลมอย่างน้อยคืออย่างเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปมใหญ่ของทุกคดีว่าแบบว่าเพราะทุกคดีมันเกี่ยวข้องกับเรื่องลอมลายเซ็นหมดแต่เรื่มันเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่าวอะไรอะปมใหญ่ที่สุดในก้อนนี้ถา้าเริ่มแกะได้ก็หวังว่าใน สักกี่เปอรร์์เเซ็นนนตอ่ะะคทีไดด้าิกย่างที่เรียนไปก็คือว่าอย่างทุกคดีมันเกี่ยวข้องกับเรื่องปลอมรายเซนหมดเพราะนั้นคืออันนี้มันพอมันชัดแล้วว่ามันเป็นเอกสารปลอมจริงๆเนี่ยมันคงจะมีความคลี่คลายได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยแต่รายละเอียดเนี่ยอาจจะต้องขอปรึกษาท่านเพราะจริงๆคำพิพากษาเราเพิ่งได้มาเหมือนกันครับอาจจะต้องทํากันบ้านก่อนครับ จริงๆไม่มีอ่ะจริงๆเรื่องเนี้ยกัวงวลสุดแล้วก็สบายใจสุดแล้วก็คือเรื่องเนี้ยแหละครับเพราะว่าคืออย่างน้อยคือความจริงมันก็ชัดแล้วว่าว่าสิ่งที่บ้านเราพูดมาตลอดมันเป็นความจริงอะไรเงี้ยครับอย่างที่ทางต่อไปของเคมีเอกบอกนะรครับนนก็ตั้งแต่มีเรื่องกันก็ชัดเจนว่าทุกวันนี้ธุรกิจของครัวก็คือเหลือแค่2คนก็คือผมกับคุณกฤษเท่านั้นอะไรเงี้ยครับก็ทางทางบ้านนู้นก็แยกออกไปชัดเจนอะไรเงี้ยครับไม่ได้เกี่ยวข้องกันครับ ใจของทางคุณก่อนเองก็ดีขึ้นดีขึ้นก็คือปีแรกๆจะยากนิดนึงแต่ว่าปัจจุบันก็คือถามว่ามันหายร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมหรอครับแต่ว่ามันเราก็คือทําใจ move on แล้วเราก็โฟกัสในสิ่งที่สําคัญกับชีวิตเราก็คือเรื่องของการดูแลคุณพ่อให้ดีที่สุดครับอย่างตอนนี้ถามเรื่องครอบครัวบ้างครับตอนนี้น้องตูมิดเองก็น่ารักนะคะครับก็คนที่สองยังยังมีก็ยังพยายามอยู่ครับก็ถ้าจริงหมดเรื่องเครียดแล้วคนที่สองก็น่าจะมาเร็วขึ้น จะภายในนนปีี้ทมัคะหก็พยายามอยู่ครับพยายามครับอยากได้เป็นเป็นจริงๆได้หมดเพราะว่าคือส่วนตัวตั้งแต่ก่อนแต่งงานอยากได้ลูกชายถ้าถือว่าได้แล้วที่เหลือก็คือเป็นโบนัสหมดครับอันนี้ได้มีการคุยคุยปรึกษากับคุณหมอหรือว่าปรึกษาแล้วแต่ว่าคุณหมอก็อยากให้เป็นเรื่องของธรรมชาติก่อนเพราะว่าในเรื่องของการรีคัพเวอร์อะไรทั้งอย่างการคลอดมันจะง่ายกว่าเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับทางที่ได้เองก็โอเคใช่ไหมคะไปเกี่ยวโอเคไปเกียวครับไปเกี่ยวครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ